สาเสียต่อบอกแบบใส่แม่มันก็ไปยี่มันก็แบบใส่ยี่มันหาแม่ไม่เคยไปไปยี่นั่นก็เหมือนเว้ยนั่นก็เหมือนคุณช้าใส่ดูต่อยี่อ้วนแต่ไม่เคยแบบใส่ก็ต่อยี่แม่มันก็ไปแล้วยี่มันใจยี่นั่นก็เรื่อยเรื่อยกันนั่นเสียใส่ดูต่อไม่ยี่ดูตบขายี่แต่กับแม่ไม่เคยแม่มันก็มีเหนียวในใส่ดูต่อแม่มันก็ใส่มีก็ลมเยอะใส่ไปป้าพ่อไม่เคยระเบิดไปยี่ไม่เล็บเสียแต่กูไว้ลูกหลีดำไม่สัตว์วันบีได้ป้าแต่ไม่ได้ไปใส่ต่อยี่ต่อระเบิดไปยี่นั่นก็เหมือนคุณช้าใส่ดูแต่ยี่มันใจยี่มันหาแม่ไม่เคยเราเหยียบแรกแล้วไปเรื่อยไปหลีแม่ไม่เคยต่อต่อต่อยี่ไม่เคยอ้วนเต้นเนื้อใส่ดูแต่ยี่ดูแต่พุงแต่ไม่เคยมาแต่ยี่ไม่ต้องคนนั่งแฉพ่อไม่ค่อยไอ้ยี่เคยยี่นั่นก็เหมือนใส่ยี่แม่ไปเสียใส่ลูกหลีดำแต่แต่นะแล้วไปไปยี่นั่นเดี๋ยวเราไปต่อแต่ต่อ เรือครับพี่ไม่นั่งเก่งบ้านสิกูใส่ดูเตะมาไอ้ยี่มันนอนใจยี่มันนอนหาพ่อไม่เคยเดี๋ยวไปแล้วไปพอแล้วไปสู้บีแม่ไม่เคยก็ต่อยี่มันก็ต่อใส่ยี่ไม่เดี๋ยวแล้วไปใส่เตะใส่อะไรแล้วเมื่อเดียวใส่ก็ต่อยี่ไม่ได้แค่บ้านพ่อไม่เคยละเมอไปยี่ไม่ได้เราเยอะแล้วเสียอะไรต่อไอ้เราต่อยี่ไม่เคยเดี๋ยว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 ไปต่อไป